สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เปิดทะเบียนรถประยุทธ์ นั่งลงพื้นที่สุพรรณบุรี เซียนหวยไม่พลาด ลุ้นโชคลุ้นรวย เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางด้านเพจ เฟซบุ๊ก ไทยคู่ฟ้า ได้ไลฟ์สดการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธีมอบเงินตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว และมาตรการคู่ขนานปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ธกส.สาขาตลาดกลางสินค้าเกษตรสุพรรณบุรี ตำบลวังน้ำซับ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี อย่างไรก็ตามสิ่งที่ชาวบ้านและคอหวยต่างจับจ้องกันนั้นก็คือเลขทะเบียนรถที่นายกรัฐมนตรีใช้ปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ นายกได้โดยสารเป็นรถตู้สีขาว ทะเบียนรถ สบฤษีททหาร หกแปดแปดแปด กรุงเทพมหานคร คอหวยและนักเสี่ยงโชคทั้งหลายต้องห้ามพลาด นำไปลุ้นเสี่ยงโชคในวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ยังมีรถยนต์ พี พี วี คันใหญ่สีขาวประกบตามรถตู้สีขาวของท่านนายกอีกคันด้วย ซึ่งรถคันดังกล่าวเป็นทะเบียนรถ หนึ่ง ขอไข่ชอชิง ห้าเจ็ดสองแปด กรุงเทพมหานครด้วยค่ะ สำหรับเรื่องนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ brighttv อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ